สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกินกันครับ
มาม่าเผ็ดเกาหลี
มาเผ็ดเกาหลีเนาะ ก็ เราจะใช้มาม่าตัวนี้ รส ไก่เผ็ด เกาหลี เราก็เอาเก็ตมาวางไว้ตรงนี้นะ ก่อนอื่นเราต้องต้มน้ำก่อน เราต้มกระทะ แล้วก็เอามาม่าใส่ครับ เอามาม่าใส่ สองก้อนก็สองคนนะ เราก็รอจน จนน้ำเดือดแล้วก็มาม่าสุก ถ้าเราต้มในกระทะนี้มันจะอร่อยกว่านะครับ เพราะว่าอะไรนะ
เหนียว
เส้นมันจะเหนียว อร่อย เด็กๆหิวข้าวแล้ว มาม่ายังไม่สุก น้ำร้อนยังครับ
แล้ว
น้ำใกล้จะร้อนแล้ว ไว้อีกสักหน่อยหนึ่ง ให้สุกเร็วเราก็ต้องอันนั้นครับ เอาฝาหม้อมาปิดไว้ ปิด จะได้สุกเร็วๆ หิวแล้ว น้ำเดือดแล้วครับ สุกหรือยังครับ
แล้ว
สุกแล้วเราก็เช็ดน้ำออก แล้วก็เอามาใส่จาน เหนียวได้ที่แล้วครับ นี่คือสุกแล้ว ต้มสุกแล้ว เทใส่จานครับ เอาเอาช้อนออกหน่อยครับ เทใส่จาน เตรียมเครื่องปรุงหน่อยครับ เครื่องปรุง เครื่องปรุงมีกี่อย่างครับ อันนี้สีดำๆนี่เป็นพริก ส่วนสีใสๆนี่ก็เป็นน้ำมันมันครับ จากนั้นเราก็แกะใส่ อากาศก็ดีนะครับ ฝน ฝน ฝนเทลงมาใช่ไหมครับ ใส่เครื่องปรุงเลยครับ ใส่เครื่องปรุง จะเป็นพริกกับน้ำมัน ต้องดิวเทน้ำมันใส่เลยครับ จากนั้นก็คลุก คลุกให้เข้ากันครับ คลุกให้เข้ากัน ไหนดูหน้าตามันหน่อยสิครับ อือหือ มาม่าเผ็ด อร่อยไหมเนาะนี่
แน่
อร่อยแน่เนาะ เสร็จแล้วครับ ได้เวลาอะไร
กิน
ได้เวลากินสักที เอาเลยจัดการเลยครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ จากกันด้วยบรรยากาศฝนรินที่กระท่อมริมสวน กับอาหารเที่ยงเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลี ไปเจอกันใหม่ครับ